มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรี จัดการแถลงข่าวงานราชมงคลรักเหลืองจันท์วันดอกไม้บานครั้งที่ 14 ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรี ได้จัดการแถลงข่าวงานราชมงคลรักเหลืองจันท์วันดอกไม้บานครั้งที่ 14 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์เอกชัยปริญโยกุล คณบดีคณะเทคโนโลยีสังคม รักษาราชการแทนรองอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรี นางสาวพสิตาอินพันธ์ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักระยอง ดูแลจันทบุรีระยอง นายสุดิศักดิ์สิริมังคลา นายอำเภอเขาคิชกูฏ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมหวังวิเชียรชั้น ผู้แทนชมรมกล้วยไม้เมืองจันทร์ และนายกิติศักดิ์รัตนดาดาษผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏร่วมการแถลงข่าว การจัดงานจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 14 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2558 ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรี เพื่อเป็นการแสดงผลงานความก้าวหน้าทางด้านการเกษตร และกล้วยไม้เหลืองจันทบูรณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดจันทบุรี เป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศ โดยงานในครั้งนี้จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย เช่น การแสดงผลงานทางวิชาการของคณาจารย์และนักศึกษา การจัดสวนไม้ดอกไม้ประดับและสวนสมุนไพร นิทรรศการตามแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรอินทรีย์ การสัมมนาทางวิชาการที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจการเกษตร การพัฒนาความก้าวหน้าทางเกษตรกรรม และการแสดงพันธุ์กล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์ที่มีความสวยงาม ซึ่งถูกรวบรวมมาอยู่ภายในงานนี้เป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังได้มีบริการจดทะเบียนสมรสและถ่ายรูปคู่รักที่ซุ้มฮันนีมูนฟรีในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ด้วย สำหรับรูปแบบของงานในปีนี้จะส่งเสริมการท่องเที่ยวที่มีความหลากหลายที่เป็นลักษณะเฉพาะของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก มีนักท่องเที่ยวกำลังให้ความสนใจเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ท่านที่สนใจสามารถไปเที่ยวชมความสวยงามของพันไม้ และแสวงหาความรู้ความก้าวหน้าทางด้านการเกษตรกันได้ ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วิทยาเขตจันทบุรี อำเภอเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ในงานนี้เราได้จัดกิจกรรมมาทุกปี ซึ่งเป็นงานของมหาวิทยาลัย กิจกรรมที่เราได้จัดขึ้นนั้น เราจัดในเชิงวิชาการ เชิงศิลปะวัฒนธรรม และในด้านอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ เชิงวิชาการนั้นเราได้มีการจัดวิชาการสำหรับนิสิตนักศึกษาของเรา และจากภายนอกมาร่วมแข่งขันทักษะในวิชาการต่างๆ ซึ่งเราได้จัดทุกปีและมีรางวัลให้นะครับ ไม่ว่าจะการเป็นการแข่งขันสักวากรสด ซึ่งเป็นการจัดระดับประเทศในระดับอุดมศึกษาในทางภาคตะวันออกนะครับ ส่วนในเชิงวิชาการซึ่งเรามีอย่างอื่นอีก เช่น การสัมมนาเกี่ยวกับกล้วยไข่ การสัมมนาเกี่ยวกับปาล์ม
อ้าวครับอย่าเพิ่งกลับไปไหนนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยงกาแฟอีกรอบพอดีทางทีมงาน
แล้วก็ยางพารานะครับ ส่วนในเชิงศิลปะวัฒนธรรม
การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับด้วยมหาวิทยาลัยเราได้เป็น
เราก็ได้มีการ จัดกิจกรรม
สนามฮอกกี้ของ
โดยเน้นในเรื่องของให้เยาวชน
กีฬาเยาวชนแห่งชาติในเดือนมีนาคมนี้
นักศึกษาของเรา ได้แสดงออกศิลปะวัฒนธรรม
วันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้ผมก็ได้ อานิ
และได้รับความร่วมมือจากสมาคมนักกรแห่งประเทศไทย ได้เชิญชวน ศิลปินแห่งชาติ มาร่วมงานกับเราทุกปี เช่น อาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ซึ่งมาทุกปี แต่ปีนี้ไม่ทราบว่าจะมาได้หรือเปล่านะครับ แต่ ท่านนวรัตน์นี่มาทุกปี ปีนี้ได้ข่าวว่าท่านชมัยพร ก็จะมาร่วมกับเราเป็นศิลปินแห่งชาติสาขา ศิลปะนะครับ แล้วส่วนทางด้านอื่นๆ เราก็มีการจัดกิจกรรม ซึ่งเกี่ยวข้องกับ ความสนใจของประชาชน เช่น การประกวดนกกรงหัวจุก ซึ่งเป็นงานใหญ่พอสมควรนะครับ ใน ครั้งนี้กิจกรรมในครั้งนี้ผมขอเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องซึ่งเป็นชาวจังหวัดจันทบุรี และชาว ต่างจังหวัดที่ได้มาร่วมงานกับเรา ให้มาร่วมงานกับเรา
เดี๋ยวสักครู่
ผมรับรองว่าท่านจะได้รับ
หน้าหน้ากากภูมิใจนะครับ
ความเพลิดเพลินจากการประกวดกล้วยไม้และไฮไลท์ของเราในปีนี้คือการประกวดกล้วยไม้เหลืองจันทบูรณ์
น้องชาวราชมงคล น้องชัยพงศ์ภูมิพัฒน์นะครับ เหรียญทองเอเชียนเกมที่
และกล้วยไม้ประกวดวันที่ 14 ซึ่งทุกปี
4 นิสิตจากราชมงคลบินขึ้น
ผู้ชนะการประกวด
ร่มบินนะครับ
จะนำกล้วยไม้กลับ แต่ปีนี้เราขอร้องเพิ่มรางวัลให้
โอ้ นักกีฬา
กล้วยไม้จะอยู่กับเราตั้งแต่วันที่
ศึกษานักกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่
14 จนถึงวันสุดท้าย
31 นะครับ